ใช่ก็เป็นตัวแทนเหมือนได้เป็นตัวแทนไทยจีนวันนี้ค่ะ
ลองฟังค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทาง DIMOO เรียกเจนมาด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ แล้ววันนี้ก็เปิดตัว Limited Thailand ด้วย
ใช่นี่ค่ะน้อง DIMOO Elephant in the Moonlight มันจะเป็นธีมของเขาที่แบบเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีพระจันทร์แล้วก็มีตรงนี้แบบแปลงร่างเป็นน้องช้างค่ะน่ารักมาก
วันนี้เป็นไงบ้างคะงานของเราของ DIMOO เอง
ค่ะวันนี้ก็คือยิ่งใหญ่มากเขาจะมีสถานทูตทางจีนมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มี คนที่วาดน้อง DIMOO มาด้วย artist มาด้วยเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็แบบได้เจอน้อง DIMOO ตัวจริงค่ะตื่นเต้นมากน้องน่ารักมากเขาบอกน้องไปแบบไปเรียนรำไทยมาด้วยใช่
วันนี้มีลูกลำไทยมาด้วยตัวเล็กๆ figure
ใช่ค่ะ ใช่น่ารักมากแล้วก็มีตัวน้องตัวใหญ่มาด้วยแบบเขาบอกบินมาจากเมืองจีนเลย เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละตัววันนี้
จริงเห็นเขาบอกว่าจะมีตัวละคร4ตัวที่แบบเขาทำมาเพื่อเมืองไทยโดยเฉพาะเขาบอกว่าเขาแบบ artist เขาตั้งใจมากๆในแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบน่ารักมากซึ่งตัวนี้ก็คือครั้งนี้เลยเป็นตัว limited น้องช้างสีเหลืองน่ารัก
งั้นฝากเลยค่ะกิจกรรมยังมีอีกต่อเนื่อง
วันที่6นะคะก็ฝากกิจกรรม Hello Dimoo นะคะก็จะมีถึงวันที่6ค่ะก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะน่ารักมาก limited มากต้องรีบตามเดี๋ยวหมด
วันเกิดที่ผ่านมาเนี่ย
วันเกิดหนูอยู่กองก็คือถ่ายถึงเที่ยงคืนเลยวันนั้นค่ะก็ได้ celebrate กับทางกองแล้วก็พี่ก้าวก็แบบมา hap แบบทางทีมงานก็มา hap อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างของขวัญปีนี้ของเราเป็นไงบ้าง
ของขวัญใช่ไหมยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าซื้ออะไรดีใช่
แล้วพี่ก้าวเหรอคะซื้ออะไรให้
โอ๊ยอุบไว้ได้ไหมเขาก็ซื้อมีซื้อของให้ค่ะแต่เขาก็ตั้งใจทำเค้กเป็นรูปหัวใจแล้วก็แบบมีรูปแล้วก็มีเขียนแบบเขียนข้อความต่างๆไว้บนเค้กหนูก็นั่งอ่านก็น่ารักมาก
เขาทำเองเลยเหรอ
ใช่เขาแบบเขาเหมือนเขียนจดหมายเองแล้วก็ส่งให้ทางร้านให้ทางร้านแบบ วาดเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าอ่านให้ครบนะมีข้อความอะไรบ้าง อ่านครบถ่ายไว้ด้วยเก็บไว้ที่ตอนแรกไม่กล้ากิน
แล้วได้กินไหมสรุป
แอบชิมเพราะพี่ก้าวบอกอร่อยมากเลยแบบลองชิมสักหน่อยแต่
แล้วเป็นไงบ้างชิมแล้ว
อร่อยมากก็คือเกือบหยุดไม่ได้เพราะอร่อยเกินแต่ว่าเราต้องคุมน้ำหนักเราก็ต้องกินนิดเดียวค่ะ
แล้วของขวัญตัวเองปีนี้คิดว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดไหน
โหจริงๆอยากจะซื้อบ้านเลยแต่ก็กำลังดูอยู่ค่ะก็กำลังหาอยู่ใช่
เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็อยากจะซื้อบ้านอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ดูไปเป็นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆดูแถวเนวาน่าไว้ค่ะก็อาจจะแถวแบบแถวที่อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้ปรึกษาเพื่อนๆไหมเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่ซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดซื้ออะไรกัน
จริงๆก็ปรึกษาทางพี่ก้าวแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยพี่ก้าวก็แนะนำว่าก็ซื้อเลยแบบจะได้แบบย้ายไปที่ที่ใหญ่ขึ้นเพราะของเราก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ
ก็ปีนี้ไหม
ถ้าปีนี้ได้ก็ดีค่ะก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหม
เดี๋ยวอยู่บ้าง
เสี่ยวอยู่
ดังกันมากเลยสำหรับของเราเองปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีทองของเราเหมือนกัน
ใช่จริงๆหมอดูก็บอกว่าเป็นปีทองของหนูหนูก็ตอนแรกไม่เชื่อแต่ว่าอุ้ยเสี่ยวอยู่แบบมาจริงๆค่ะก็เกินคาดไปไกลเหมือนกันแบบกับ feedback หลายๆอย่างนะคะใช่
จริงๆก่อนหน้านี้ไปดูหมอดูมานานหรือยัง
ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะแบบทางผู้จัดการพาไปดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากให้เราสบายใจเพราะเราก็เครียดออกมาจากที่เดิมแล้วว่าแบบอนาคตเราจะเป็นไงแล้วก็แบบ หาที่พึ่งทางใจแล้ว
เขาตอนนั้นเราไปดูแล้วเขาบอกเราว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีของหนูเลยก็คือเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามาเยอะมากๆตอนหนูก็แบบ ก็คิดว่าแบบจะจริงหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงค่ะตอนนี้ ขอดูแม่นมาก
แต่พอหลังเราแบบคนรู้จัก เรามีกลับไปถามหมอดูอีกไหมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็มีฝากทางพี่ๆแบบทางผู้จัดการไปถามต่อว่าแบบโอเคปีนี้น้องจะเป็นไงผู้จัดการบอกว่าก็หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นไปอีก หนูก็แบบอุ๊ยก็ดีใจค่ะ
แสดงว่ามีงานต่างประเทศติดต่อมาบ้างหรือยัง
งานต่างประเทศ มีติดต่อมีหนังติดต่อมาค่ะแต่ก็กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่กำลังดูบทดูอะไร
เขาบอกว่าเราขึ้นแท่นเป็นนางเอกซีรีส์อันดับโลกเพราะว่าเราก็ไปดูอย่างเงี้ยในซีรีส์ต่างประเทศก็ดูเยอะมาก
โอ้ คือตอนแรกเห็นที่พาดข่าวก็แบบอุ๊ยตกใจมากว่าแบบอุ๊ยเราขนาดไม่หรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่พาดข่าวให้หนู <laughs> เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
จริงๆแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราลงรูปนึงอ่ะกดไลค์แบบหลายแสนมาก
ใช่ตกใจแบบมีบางรูปก็ ขึ้นไป6-7 แสนอะไรเงี้ยตกใจแบบคนคือได้ target หลายๆ target มากขึ้นค่ะคนได้เห็นจากเหมือนตอนนี้ คนต่างชาติก็เริ่มดูมากขึ้นกว่าเพราะตอนแรกจะเป็นเมืองไทยก่อนแล้วตอนนี้ก็เริ่มไปแบบประเทศอื่นบ้างแล้วค่ะก็เห็นใน DM เขาก็ชอบ DM แบบภาษาจีนมาแบบว่าชอบมากเลยติดตามเลย
แสดงว่าหลังจากนี้คือคนเรียกเราว่าเสี่ยวหยูเป็นเจ๊
ใช่ทุกคนเรียกหนูว่าเสี่ยวอยู่ไปนะน้องเสี่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก
เป็นอีกชื่อหนึ่งของเราไปเลย
ก็คือน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเสี่ยวอยู่แล้วตอนนี้
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามบ้าง
อุ้ยแอบ spoil จริงๆมีเพลง มีแบบไป featuring กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะได้เร็วๆนี้แล้วก็มีแผนจะทำเพลงค่ะก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจมากแล้วก็มีซีรีส์กับพี่ก้าวนี่แหละค่ะน่าจะได้ดูประมาณปลายปีนี้เลิก รับรักออกแบบ
ทำไมถึงกลับมาเพลงอีกแล้ว
คือจริงๆอ่ะหนูก็ทำขำๆลงทางโซเชียลแต่ว่าก็เหมือนมีคนอื่นเห็นว่าแบบเอ้ยเราร้องได้เขาก็ชวนเราไป featuring บ้างค่ะอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็มีค่ายเพลงติดต่อมาค่ะก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังแบบคุยอยู่
จะเป็นเพลงแนวไหนใสๆน่ารักน่ารักสไตล์เราเลย
เพลงเดี่ยวค่ะยังไม่แน่ใจแต่ว่าเพลงที่ featuring ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง ไทยๆหน่อยนะคะใช่
ส่วนซิงเกิลเดี่ยวของเราก็คือต้องรอดู
ก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่ค่ะ ยังไม่ได้แบบลงลึกว่าจะทำยังไงจะทำไหมด้วยค่ะ ก็เลยแบบแค่มีคนชวนมา
แต่งานก็คือแน่นอยู่ตรงนี้
ใช่แต่ว่ามาได้อีกค่ะมาได้เรื่อยๆ
อยากฝากอะไรขอบคุณแฟนๆบ้างที่แบบขึ้นมา support เราไปจับเราเป็นทุกวัน
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบผลงานเรื่องส่งด่วนนะคะ Mad Unicorn ก็ตอนนี้ก็ยังดูได้ทาง Netflix ค่ะ ก็ขอบคุณที่คือทุกคนแบบว่าทุกคนที่เดินมาหาหนูทุกวันเนี้ยก็แบบชอบซีรีส์มากแบบดูแล้วแบบได้แรงบันดาลใจ รู้สึกว่ามีแรงแบบทำงานต่ออย่างเงี้ยก็คือคนที่เล่นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนด้วยที่ผลงานออกมาดีขนาดนี้ก็ฝากด้วยนะคะ